你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
นี่ฮาวสวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน วันนี้พบกับเหล่าซือมินนะคะ วันนี้เหล่าซือจะมาสอนเรื่องสีเป็นภาษาจีนค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนเรียนเด็กๆเห็นลูกโป่งไหมคะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย มีสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีขาว สีม่วง มีทั้งหมด 5 สีใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่า 5 สีนี้ ภาษาจีนเรียกว่ายังไง ยังไม่รู้ใช่ไหมคะ ถ้ายังไม่รู้ เรามาเริ่มเรียนพร้อมกันเลยค่ะ สีแดง หงเซ่อ หงเซ่อ สีเหลือง หวงเซ่อ หวงเซ่อ สีฟ้า หลานเซ่อ หลานเซ่อ สีม่วง จื่อเซ่อ จื่อเซ่อ สีขาว ไปเซ่อ ไปเซ่อ
我们学颜色吧，准备好了吗？红色、黄色、蓝色、紫色。红色、黄色、蓝色、紫色，站起来！红色、黄色、蓝色、紫色，转个圈，高高的举起手。红色、黄色、蓝色、紫色，坐下吧。绿色、橙色、黑色、白色。绿色、橙色、黑色、白色，站起来！绿色、橙色、黑色、白色，转个圈，高高的举起手。绿色、橙色、黑色、白色，坐下吧。
金色、银色、粉色、棕色。金色、银色、粉色、棕色站起来。金色、银色、粉色、棕色转个圈，高高的举起手。金色、银色、粉色、棕色坐下吧。
การบ้านใบงานที่ 1 ให้นักเรียนระบายสีตามที่คุณครูกำหนดให้ถูกต้อง การบ้านของเหล่าซือนะคะ ภาพแรกให้ระบายสีหงเซ่อสีแดง ภาพที่ 2 ให้ระบายสีหวงเซ่อสีเหลือง ภาพที่ 3 ให้ระบายสีหลานเซ่อสีฟ้า ภาพที่ 4 ให้ระบายสีเจ๋อเซ่อสีม่วง ภาพที่ 5 ให้ระบายสีป๋ายเซ่อสีขาว เด็กๆตั้งใจทำนะคะ